สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าพราวพลอยจะรู้แล้วว่าพัชระไม่มีวันตายและไม่มีหัวใจ แต่เรื่องราวของเมืองตารวปุรัมยังมีอะไรให้แฟนละครดวงใจในมนตรา รวมถึงตัวพระนางโตโน่ nychaa เองได้ว้าวอีกเพียบ เรียกว่ามี detail ทุกซีนจริง ๆ ค่ะ อีกหนึ่งฉากอลังการที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะสำหรับท่านแม่ทัพพัชระและมาธิราในเรื่องดวงใจในมนตรา โดยพี่หน่องบิ๊กบอสแห่งค่ายบอร์ดคาร์ดเนรมิตความยิ่งใหญ่จับสาว nychaa มาร่ายรำอวยพรชัย ให้กับเหล่าบรรดานักรบที่ไปรบชนะมา งานนี้ความสวยสะกดให้พี่โน่เอ้ยพัชระไม่ละสายตาไปไหนโฟกัสแค่หนึ่งเดียวในดวงใจ จะตรึงตาตรึงใจแค่ไหนพุธ-พฤหัสนี้ห้ามพลาดค่ะ
เราไปรบมาหลายปีครับแล้วเรากลับมาในเมืองของเราแล้วเรามาเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันต้องปกป้องอะที่เขาไปรบที่เขาไปลำบากก็เพราะเขาอยากจะปกป้องดอกบัวพวกนี้ให้สวยงามแบบนี้แต่กลับกันมันกลายเป็นใจที่รู้สึกเขาดันไปรักสิ่งที่ทุกคนบูชาครับ
เหมือนมาให้พรคนที่ไปรบมาอะไรเงี้ยก็มา
ฉลองชัยชนะ
อวยชัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
มัน
เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดวงใจในมนตราเลยก็ว่าได้ในฉากเนี้ย